เริ่มเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ เดี๋ยวครูก็จะอัดคลิปไปด้วย เอาแล้วครับ เราก็กลับมาสู่เรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ให้ไปทบทวนนะครับ กิจกรรมที่สี่นะครับ ที่เราค้างกันอยู่ นะครับ กิจกรรมที่สี่ นะครับ กิจกรรมที่สี่เรื่องการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ให้นักเรียนไปฝึกทำกิจกรรมตามใบกิจกรรมที่สี่ ตามนี้นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
เห็นเห็นหน้าจอครูไหมเห็นนะ
ยินค่ะ
กิจกรรมนี้นะครับนักเรียนก็มันมีอยู่ สองข้อนะครับสองข้อ ข้อที่หนึ่งเนี่ยมีอยู่ห้าข้อย่อยนะครับ เขาถามว่าโปรแกรมเนี้ย จำนวนคำสั่งที่รับเข้านะครับมีกี่คำสั่งครับแล้วก็คำสั่งที่ข้อมูลออกนะครับ ถ้านักเรียนมีประสบการณ์นักเรียนดูอย่างนี้นะครับนักเรียนก็อาจจะตอบได้นะครับแต่ทีนี้ นักเรียนอาจจะ หาตอบไม่ได้นะครับเพราะไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนทดลองเขียนโปรแกรมนี้นะทดลองเขียนโปรแกรมนี้นะครับแล้วก็ดูว่ามันรับคำสั่งกี่คำสั่งนะครับ นะแล้วก็ มันมีคำสั่งออกกี่คำสั่งนะครับ ครูก็จะทดสอบนะให้นักเรียนดูนะครับโดยการส่งหน้าจอ มือถือไปให้ดู นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะส่งหน้าจอไปให้ดู อ่าโอเคนะครับส่งหน้าจอมือถือไป อ่านะ อันเนี้ยครูเขียนโค้ดคำสั่งเหมือนกับข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เนี่ย แล้วก็ลองรันดูนะครับรันดู กดรันนะครับ อ่ามันให้เติมค่า a นะฮะ a ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับแล้วก็เติมเข้าไปเนี่ย นะครับ แล้วก็ enter ให้เติมค่า b ไปนะครับกดห้า อ่าครับเมื่อกี้ ข้อมูลที่เข้าครับ ถามว่ามีกี่จำนวนครับ ตอบได้ไหมครับ ก็คือ A นะครับหนึ่งจำนวนนะครับแล้วก็ B หนึ่งจำนวนก็เป็นสองนะครับ สองแล้วก็ออกก็คือผลลัพธ์ของ A บวกกับ B ได้เท่ากับเจ็ดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า จำนวนคำสั่งข้อมูลที่รับเข้าเนี่ยนะครับ เท่ากับสองนะครับ ข้อมูลออกก็เท่ากับเจ็ดนะครับ นะก็สามารถจะตอบตาม คำสั่งได้นะครับ พอตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ตอบว่าจำนวนคำสั่งเข้าก็คือสองครับ แล้วก็ข้อมูลออกเท่ากับหนึ่ง ทีนี้นักเรียนสังเกตดูนะครับ ข้อมูลที่นำเข้าก็คือ ข้อมูลอะไรครับ จะมีคำสั่ง input นะครับ input เห็นไหมครับ input input เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมี input เนี่ยนั่นแสดงว่า คำสั่งที่มันจะรับเข้านะครับหนึ่ง input ก็คือหนึ่งคำสั่งนะครับ ถ้าเป็น print ก็คือนำออกนะครับ ข้อนี้ นักเรียนอาจจะ ไม่เขียนก็ได้นะครับ นักเรียนดูสิ มันมีคำสั่ง input เท่าไหร่ครับ หนึ่งคำสั่งใช่ไหมครับ นี่สองคำสั่ง นั่นแสดงว่ามัน คำสั่งในการรับเข้ามีสองคำสั่งนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการคำนวณนะครับเนี่ยเป็นการคำนวณ เอาค่าความสูงหารด้วยร้อยนะครับ แล้วก็ยกกำลังสองนะครับ ไอ้นี่ บี เอ็ม ไอ เอาน้ำหนักนะครับ เอาตัวแปรเวทน้ำหนักเนี่ยหารด้วยความสูงนะครับ อันนี้มีการปริ้นไหมปริ้น ปริ้นแสดงว่ามีการนำเข้าสองคำสั่งนะครับนำออกสองคำสั่ง ที่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเราก็พิมพ์โค้ดคำสั่งนี้ลงไปก็ได้นะครับ แล้วก็ดูว่า มันให้ป้อนข้อมูลผ่านจอภาพนะกี่คำสั่งครับ แล้วมันปริ้นออกมากี่คำสั่งนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสาม มันมีอะไรครับ มี input อยู่หนึ่งคำสั่งใช่ไหมครับ แล้วก็ print หนึ่งคำสั่ง นั่นก็แสดงว่า มันรับเข้าหนึ่งคำสั่งนะครับ ออกหนึ่งคำสั่งนะครับ หรือนักเรียนอาจจะเขียนโปรแกรมก็ได้นะครับ ทีนี้ มาข้อที่สองครับ บอกว่าโปรแกรมนี้เนี่ยผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรนะครับ นักเรียนก็อาจจะทดลองนะครับ ทดลองเขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวครูจะทดลองให้ดู ทดลองเขียนให้ดูนะครับ อ่านะครับ ทดลอง มันมีโฆษณานะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ชำระเงินนะครับ อาจจะเริ่มไฟล์ใหม่ก็ได้นะครับนะไฟล์ใหม่ เมื่อกี้บอกว่า a เท่ากับ a เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ b เท่ากับสอง b เท่ากับสองนะครับ แล้วก็ if a มากกว่า b มากกว่า b a มากกว่า b นะครับ แล้วก็ print a print วงเล็บ a นะครับ ต่อไป else มิฉะนั้น e l s e มิฉะนั้นนะครับ ให้ print b นะครับ b อ่ะดูนะครับ มีอยู่หกบรรทัดนะครับหกบรรทัด ให้กำหนดค่าตัว a นะครับ ตัวแปร a นะครับหนึ่งนะครับ b เท่ากับสองนะครับ ถ้า a มากกว่า b เนี่ย ให้พิมพ์ a นะครับ มิฉะนั้นก็ให้พิมพ์ b นะ เดี๋ยวครูจัดในระยะให้มันเท่ากัน ครับ อ่าลองรันดู อ่านะครับ มัน error นะ มัน error มันก็อยู่ที่ อ่าระยะนะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ดู error นิดหนึ่ง มันจะมีโฆษณานะครับ ต้องจัด ให้มันเหมือนกับกับตัว กับโค้ดคำสั่ง นะมันต้องให้ else เนี่ยเสมอกันนะครับ เสมอกัน อย่างนี้นะ if กับ else นะครับต้องเสมอกันนะครับ อ่าลองดูอีกทีหนึ่ง อ่านะฮะ มันพิมพ์สองออกมานะครับ พิมพ์ค่าสองออกมานะครับ ผลลัพธ์นะครับ นะ จะมีโฆษณานะครับก็อาจจะรำคาญนิดหนึ่ง ดูนะ a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับสองถ้า a มากกว่า b นะ ให้มันพิมพ์ a แต่แต่นี่ b มันเป็นไงครับ b มันมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะพิมพ์ค่า b เสร็จแล้วเราจะไปตอบ คำถามนะครับได้อย่างไรนะครับ เราก็ตอบว่าสองนะครับว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นเป็นเป็นสองนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นสอง ตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์ก็คือสองนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็พิมพ์เข้าไปนะ ตัวอย่างนะครับเนี่ยนะอย่างข้อที่หนึ่งนะฮะก็จำนวนกระบวนข้าวสองอันนี้หนึ่งที่เหลือนั่นก็ทำต่อไปนะครับนั่นจะเขียนโปรแกรมก็ได้นักเรียนจะวิเคราะห์เอาก็ได้นะครับ นำเข้าก็คือคำสั่ง input นะครับนำออกก็คือ print นั่นเองนะครับนะก็ทำไปต่อจนครบนะห้าข้อ ส่วนข้อนี้นะครับผลลัพธ์เมื่อกี้ได้เท่ากับสองนะครับ นะอันนี้ก็นักเรียนก็ฝึกเขียนโปรแกรมแล้วก็ผลลัพธ์ไปทันก็ตอบตรงนี้นะครับ อ่านี่คือกิจกรรมนะครับที่จะทำนะครับ เสร็จแล้วก็ นักเรียน ไปพิมพ์เข้าไปในตัวโปรแกรมก็ได้นะครับโปรแกรมนี้มันแก้มันแก้ไขได้นะครับแก้ไขได้ หรือหรือไม่ก็ นักเรียนเขียนมาก็ได้นะครับ เขียนมาก็ได้ว่าข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับตีตารางนะครับตีตารางแบบนี้นะครับแล้วก็เขียนมาแล้วก็ตอบก็ได้นะครับถ้าเกิดนักเรียนพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ถนัดนะ เสร็จแล้วก็ส่งมาในตัวนี้นะครับ วิธีการส่งก็ เดี๋ยว ครูจะเข้าในนามนักเรียนนะครับ เข้าในนามนักเรียนม สอง นะครับ นักเรียนก็มามาคลิกเพิ่มหรือสร้างนะครับเพิ่มหรือสร้างตรงนี้เข้าไป ครับเพิ่มหรือสร้าง แล้วก็ไปโหลดนะครับ ไฟล์ที่นักเรียนแก้ไขหรือที่เป็นรูปนะครับที่นักเรียนถ่ายมานะฮะ ก็คือแบบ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 ฟอร์มนี้นักเรียนเขียนลงไปในกระดาษนะครับ นะครับแล้วก็ตอบแล้วก็ถ่ายมาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ หรือ จะแปะมาที่ในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับแล้วแต่นะแปะส่งมาที่ไลน์กลุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับนะ โอเคครับมีคำถามไหมครับ เข้ามาหกคน อ่าเดี๋ยวเช็คชื่อไว้ก่อน อ๋อครับที่เข้ามาแล้วก็เช็คชื่อไว้ อ๋อสอง โอเคนะครับ ปาริชาติเป็นไง พอเข้าใจไหมพอจะไปทำต่อได้ไหม ได้ไหม
เข้าใจค่ะ
ได้นะ สิทธินันเป็นไงทำต่อได้ไหมครับ ได้ไม่ได้ ก็ลองไปดูนะเดี๋ยวคลิปที่ครูชี้แจงเนี่ยครูก็จะจะนำขึ้น YouTube นะครับแล้วก็แจ้งลิงก์ให้นะครับนักเรียนก็มาดูอีกทีหนึ่งนะ นะครับ วันนี้เวลาที่เหลือก็ก็ไปทำกิจกรรม นะเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้าไปที่ห้องเรียนนะเหมือนเดิมนะครับ คงจำได้นะลิงก์เนี่ย คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่กิจกรรมที่สี่นะครับ นะ สี่แล้วก็ทำกิจกรรมตาม ตามใบกิจกรรมนะครับใบกิจกรรมก็เนี่ยส่งไปให้แล้วนะครับ ตามใบเนี้ยนะครับเนี่ย นะ โอเคนะครับวันนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ